ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เจน่าค่ะ aangelinaass ค่ะ มาจากซีรีส์พิษรักค่ะ Poisonous Love ค่ะ
ค่ะ ginnynatnicha ค่ะ มาจากซีรีส์พิษรัก Poisonous Love เหมือนกันค่ะ
อ่าทีนี้เราสองคนปิดกล้องแล้ว
ค่ะ
อ่ะเล่าหน่อยค่ะเรื่องนี้เป็นอะไรยังไง
ปิดกล้องแล้วค่ะ ใช่ปิดไปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ หลังจากที่ถ่ายกันมา น่าจะสาม
สองเดือน เออ สองเดือนกว่า
ประมาณสามเดือนใช่ค่ะ
อ่ะอยากให้เล่าเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเป็นซีรีส์เกี่ยวกับอะไรยังไง
ๆอ่า
ได้ค่ะ ก็พิษรักนะคะ เป็นซีรีส์ของสองตัวละครค่ะ ก็คือแพทกับหมอเปรม ซึ่งเป็นเรื่องราวความรักของทั้งคู่ที่เหมือนแบบรักกันยากอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
แต่ว่ามันก็รักกันได้โดยที่แบบ เอ้ย
ก็คือเหมือนเจอหน้ากันครั้งแรกก็มันไม่ค่อยไม่ค่อยลงรอยกันละกัน
ใช่
เรียกเรียกได้ว่าสำหรับในมุมหมอเปรมอะแพทคือศัตรู แต่สำหรับในมุมแพทเนี่ยไม่รู้นะ แต่คือสำหรับมุมหมอเปรมอะไม่ชอบแพทไม่ชอบมากๆ แต่อยู่ก็เหมือนมีแพทเข้ามาในชีวิตแล้วก็กลับมารักกันได้ แต่ก็อย่างอย่างชื่อแหละค่ะพิษรักก็ความรักมันก็ค่อนข้างเป็นพิษ มันก็จะค่อนข้างมีทุกรสเลยแบบหวานขม
ค่ะ
ตลก เศร้า
ใช่
โกรธมีหมดเลย ก็อยากให้ติดตามกัน เพราะว่าทุก อี พี เนี่ยมีความโห
ความสนุก
อยู่ทุกตรงเลยอะ
แปลกมากเลยค่ะ ความสนุกอ่ะ มันอยู่ตรงที่พูดผิด <laughs> พูดแบบบทผิด
อ่า
อย่าง อย่างในในในซีรีส์ค่ะ มันจะมีบทหนึ่งที่หนูอาจจะต้องพูดว่า นักโทษ แพทไม่ใช่นักโทษนะคะ แพทไม่ใช่นักโทษของพี่เปรมนะคะ แต่ว่าหนูอ่ะพูดว่า แพทไม่ใช่ผู้ต้องหาของพี่เปรมนะคะ แล้วก็แบบไม่สมองทำไมเป็นแปลแบบนั้น <laughs> นึกออกปะแบบมันก็ขำกันอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเป็นซีนเป็นซีนที่เราต้องแบบมองหน้ากันแบบ ฉันไม่ชอบหน้าเธอเลยอะไรเงี้ยแต่เราอะเหมือนเราดันสนิทกันไปแล้วไงเราสนิทกันมากเกินอะจนมันต้องแบบนึกออกปะมันเลยหลุดขำอะไรเงี้ยตรงนั้นแหละค่ะคือแบบตลกสีสันอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ซีรีส์เรื่องแรกเป็นไงยากตรงไหน
ยากค่ะ <laughs> ยากสำหรับเจยากใช่ค่ะ เหมือนต้องโฮหลายอย่างแล้วก็ต้อง เราครั้งแรกไงคะแต่ว่าเราต้องทำให้มันเหมือนดีที่สุดอะไรเงี้ยเราก็กลับไปบ้านทุกวันก็ไปดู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 เพื่อที่อีกวันหนึ่งอ่ะเราจะได้ทำให้มันดีขึ้นเหมือนวันนี้เราผิดอะไรอะไรเงี้ยอีกวันหนึ่งเราก็ทำให้มันดีขึ้นค่ะ
แล้วจินนี่ล่ะคะเป็นยังไงบทเขาค่อนข้างไกลตัวเรามากเลย
คือรู้สึกว่ามันก็ยากด้วยโดยที่บทอ่ะมันค่อนข้างแบบว่าอายุก็โตกว่าเราการ acting ต่างๆ มันก็ต้องนิ่งขึ้น เพราะว่าตัวจริงของเรามันก็จะค่อนข้างแบบอ่าฮ่าฮ่าฮ่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอเราสวมวิญญาณ character หมอเปรมเราก็ต้องเป็นคนที่แบบค่อนข้างขรึมแต่ว่ารู้สึกว่านิสัยของหมอเปรมกับนิสัยของจินนี่มันก็ใกล้กันแต่อาจจะเป็นจินนี่ในเวอร์ชั่นอีกประมาณแบบว่า สี่ห้า ปีข้างหน้า แต่ว่าด้วยความยากของมันก็คือเหมือนตัวละครหมอเปรมมันเป็นตัวละครที่มีหลายมิติ แล้วก็มีความซับซ้อนมากทางความคิดเรื่องต่างๆที่แบบพบเจอแล้วก็อารมณ์ก็เลยแบบต้องทำการบ้านเยอะๆ เพราะว่าเหมือนแบบเป็นตัวละครที่เก็บอะเก็บทุกอย่างมาไว้กับตัวเอง
เก็บกด
ประมาณนั้นแหละ ใช่ แต่ว่ามันก็มีหลายอย่างอย่างเช่นแบบเรื่องมุมกล้องการขยับตัวการแบบบางทีเราหันหน้าคุยกันอะ
เออ
แต่ความจริงแล้วอะเราต้องหันหน้าคุยกันอย่างเงี้ย เราต้องหันหน้าคุยกันอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าเราคุยกันอยู่นะ มันคือเป็นการแบบการ work การทำงานกับกล้องที่ใหม่มากๆ แล้วพวกเราก็ยังต้องเรียนรู้กันอีกเยอะ แต่ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดในทุกๆวันค่ะ ก็ แต่ละวันก็ผ่านไปอย่างยากลำบาก แต่พวกเราก็เต็มที่เนาะใช่ไหมก็รู้สึกว่าเป็นผลงานชิ้นแรกที่ภูมิใจมากๆ
ใช่
แล้วก็ตั้งตารอดูเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
แล้วเราทั้งคู่แบบว่ามีวิธีให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
วิธีให้กำลังใจกันเหรอคะ ไม่ต้องพูดอะไรนะก็ มองตาแล้วก็แบบ
เออ
เรียกว่ามองตารู้ใจแล้วเหรอตอนนี้
ไม่ไม่ใช่แต่คือเหมือนกับว่า เราไม่ค่อยพูดอะไรกันแบบ เราไม่ค่อยพูดอะไรกันแบบครินช์อะแบบนึกออกว่าแบบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
พี่จินนี่สู้ๆนะอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยพูด
อ่ะอ่ะ
แต่มันจะเป็นการแบบ เฮ้ย ทำได้เว้ยแบบอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันจะ
อืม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 อย่างเงี้ย
feel อย่างนั้นนะ
แต่ว่าช่วงนี้นอกจากเราจะแบบถ่ายทำซีรีส์จบไปแล้วเนอะแต่ว่าทางเราก็มีแบบคอนเทนต์คอนเทนต์มาเสิร์ฟให้แฟนๆเป็น
ใช่
ค่ะ
ยังไงบ้าง
ก็ สนุกมากค่ะคอนเทนต์ของพวกเรามันเหมือนแบบได้พอทุกคนเริ่มสนิทกันคอนเทนต์ที่เราทำอ่ะมันก็เหมือนเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันมากขึ้น เพราะว่าตอนแรก ๆที่ถ่ายรายการมันคือรายการ North Star เข้าไปดูได้นะคะ ในช่องทาง NorthStarEntertainment ค่ะใน YouTube มันจะมีคอนเทนต์ของพวกเราตั้งแต่ React Pilot แล้วก็เหมือนดู Pilot ครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็มีคอนเทนต์เป็นรายการของ อี พี แรก ๆ อะไรเงี้ย ก็จะสังเกตว่าทุกคนอะยังไม่ได้เหมือน blend เข้าหากันขนาดนั้น
อ่ะใช่ใช่
แต่พอหลังๆเนี่ยเหมือนทุกคนสนิทกันมากขึ้นอะมันเลยเหมือนแบบตลกแล้วมันก็แบบสนุกอะค่ะแบบคอนเทนต์เราได้ออกไปอย่างล่าสุดไปทรงวาดมาอะไรเงี้ยก็แบบ ตลกอะแบบรายการถ่าย หลายโอ้โหตอนนั้นเราไปกันตั้งแต่เช้าอะ
ใช่ แต่ก็มีอีกหลายตอนเลยที่เป็นแบบเกมสนุกสนุกอยากให้ทุกคนติดตาม
ค่ะ
แต่ก็จะขอเมาส์หน่อยเรื่องเจน่า
ว่า คืออะไร
ไม่ก็คือจะบอกว่าเห็นแบบว่าน้องเขาดูร่าเริงสดใสแล้วก็ตลกแบบซ่าๆแบบเนี้ยแต่คือนางก็มีมุมแบบน่ารักนะคือน้องเหมือนตัวละครแพทตรงที่ว่า น้องเป็นคนที่แบบ แบบกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำอ่ะจะดูเป็นคน fierce fierce ใช่ไหมแต่ความจริงแล้วน้องอ่ะคือจิตใจอ่อนโยนแล้วแบบ คือนางแบบขี้กลัวมากนะ พอเวลาเราอยู่ด้วยเรารู้สึกว่าต้อง protect ในรายการก็มีคือแบบเราก็จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมอยู่หน้ากล้องแบบทำเก่งมากแต่ความจริงแล้วแบบรู้สึกแบบเขาเป็นคนที่น่า protect คนหนึ่งอะ แบบรู้สึกหน้าโออะแต่ว่าหน้าโอยังไงเดี๋ยวต้องไปรอดูเอาเองแต่ว่ารู้สึกว่าน้องอะเหมือนตัวละครแพทมากจริง ๆ ทั้งในบทและนอกบทเพราะว่าในตัวละครแพทอะมันจะมีมุมที่หมอเปรมอะอยากโอ แล้วคือไม่คิดเลยว่าในชีวิตจริงอะ เหมือนแบบน้องเขาก็จะดูเอาตัวรอดได้ใช่ไหมแต่แบบมันจะมีบางมุมที่แบบเฮ้ย เรารู้สึกอยากโออะเออ
แล้ว plan ซีรีส์ของเรานะคะมี plan ออกอากาศยัง
plan ออกอากาศของซีรีส์อะค่ะอาจจะเป็น ช่วงกลางกลางๆปีเอ้ยแต่ตอนนี้ก็กลางกลางๆปีแล้วอะเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าภายในปีนี้แน่นอนค่ะ confirm
ฝากแฟนๆติดตามตัวละครของเราแล้วก็ซีรีส์ของเราในลูกว่าติดตามได้ทางไหนบ้าง
ได้ค่ะ ให้พี่เจนนี่เดียวกัน พี่เจนนี่พูดเก่ง
ได้ค่ะ ก็ฝากแฟนๆ อย่าลืมติดตามซีรีส์ของเรานะคะพิษรัก Poisonous Love ค่ะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ช่องทาง ไอ จี X แล้วก็ TikTok นะคะพิษรัก
ค่ะ
Poisonous Love แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ NorthStarEntertainment ค่ะ ก็จะเจอคอนเทนต์สนุกๆ
ค่ะ
ของพวกเราอยู่ในนั้นมากมาย ก็อย่าลืมมาดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถ้าใครช่วยปั่นยอดวิว pilot ให้ถึงล้านห้าเนี่ย ก็อยากได้อะไรจากพวกเราก็คอมเมนต์มาเลย ใช่ครับ
ได้ค่ะฝากพวกเราสองคนด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่เหลือด้วยนะครับ วันนี้มาเป็นตัวแทน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ